สบายดีสบายดีพี่น้องบสุผู้ทุกคนเด้อมื้อนี้เขาจะพามาดินอยู่หน้าเดี๋ยวบังว่ามีหยังกินนะพี่น้องเอ้ยเฮาสิหาแบบแนวแซ่บๆแนวส้มๆกินมักขนาดเลยเดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งว่ามีหยังแน่เนาะพี่น้อง คนละงองอยู่รู้ นี่พี่น้อง อยู่หน้าเฮานะมีไก่งงหลายหลายพี่น้อง หลายกว่านี้อีกตอนตัวน้อยก็มีตัวใหญ่ก็มี แต่เพิ่นไปลินเบิด แล้วก็มีเป็ดน้อยน้ำไก่ก็มีพี่น้อง มาเด้อไผเยอะ พี่น้องค่ะสิมาจอบเบิ่งลูกแพนเค้กอีบริมาจอบเป็นทิศแหละ ทีเลยอุ้ยตัวแพงทั้งนั้นเลยแม่ก็หายวันนี้นะลูก เฮ้ยเอาไปเอาไปเห็น เดี๋ยวสิก้มเอาลูกอ๋อลูกแม่ตะแพงเด้อลูก รับปุยปุยอยู่นี่นะ
งามเด้
อืมน่ะยังไม่พอได้มื่นตาแต่ว่าใหญ่กว่าที่ก่อนตัวเขามาเบิ่งนะพี่น้อง อืม แพงได้ลูกแม่ แม่ก็จะไปนะแม่บ่ลูก
จะได้เด้
จะได้บ่
แต่มาเฮิรนนะเต็มอยู่อยู่เฮิรน
ตัวผู้ได้นี่ อืม อืมอยากจะลูกไปนะลูกโอ้ย เพิ่นโหงลูกเพิ่นเค้งนะพี่น้อง แต่อันแม่จ้าเพิ่นบ่หายได้น่ะเพิ่นแพงเพิ่นแพงผลแพนเค้กนะให้อุ้มผู้อื่นนะเฮางงๆอยู่เลย ยายขาวลูกเพิ่น คือแม่ขนาดนั้นนะโอ้ยโอ้ยแพ้กันแท้นะลูก ว่าพี่นางน่ารักที่สุดในโลกเลย ดูแม่ ตะแพงได้โอ้ยเนาะ นะพี่น้องอุ้ยตะแพงได้ลูกพันเค้กนะหลานได้นี่ เอาฮาซีมายิงเอามากระทัน อ่ะกินดีกะเก็บเอาบนเลยหลาย แซ่บแซ่บมากระทันตรงนี้แต่กี้นะมามาใหญ่กว่านี้พี่น้อง สดๆจากต้นเลย เอา หลายอยู่ได้พี่น้องแต่ว่าอยู่สูง ไม่ไม่อันรถไถขึ้นเอาอะ เว้ย มันสิบไปวะเนี่ย เออ เว้ย มันคือไหล รถไถมันคือไหลพี่น้อง อะไรขึ้นมาบ่มีอย่างซ้ำ โอ้ย นี่มาวันพี่จังไร มันใส่ถุงมาก็พี่น้องหลายเลย เอาเอาเอาตกตก ที่ง่อยรถไถเอาพี่น้องมันอยู่สูงหมดเลย จ้าเอ อยู่ไหน โอ้ เฮ้ยถึงนี่เราแบบสบายเลยพี่น้องเลย ต้องทำ พอแล้ว
เดี๋ยวเราสิมาแม่เนาะทุกคนเนาะ
พี่น้อง เหยียบขี้ไก่นอนเลยมาตุ้ยใช่ค่ะตัวเอง มาเต็มๆเลย ไปล้างก่อน
ท่านกะ
หมานขนาดเลย ตอนนี้ก็ได้หลายเลยพี่น้องนี่ มากระทันเฮา
หลายๆเติบไปเดี๋ยวเราไปแป่งแจ่วกันเนาะทุกคน
อ่านี่
โอ้
โอ้กันจะบอก
ทุกคนว่าไง
เอ๊ะ ใช่แต่ตัวนี้นะ เอ๊ะไปเลย
เบิ่งนะคนจับกันเนาะ
อ่าลิ้นถึงกี่ไก่นะ
โอ้ เดี๋ยวขอตัวไปเก็บก่อนทุกคน
โอ้ย
นี่ทุกคนล้างกันมากระทันนะทุกคนเนาะตอนนี้ก็
ล้าง มันตกขี้ไก่
ได้สำนี้แล้วทุกคนเลย
นี่เก็บ
นี่ทุกคนมาส้มพอดีก็มีทุกคนเขาเสียมาส้มพอดีกินกับนำเนาะ
แซ่บได้ แต่ว่ามันแน่นหน่อยหนึ่ง แต่อ้ามันส้ม
นี่ทุกคน
มันส้มเต็มอยู่
งามเด้
จ้ากี่เมวันเลยนั้น
มีมาเออ <laughs> มีอันดอกอย่างเขาเอิญนะ
เอาให้ไอ้ตาได้
ดอกอย่างว่าฝนนี้เฮ้ย
ดอกอัญชัน
มีดอกอัญชันนำเนาะทุกคนเนาะ งามงาม
เออเออเออเจ็บได้มันส้มกัด ลิน มันส้มกัด
มีดอกอัญชันนำ
ลิน
คนเขาก็ได้
ได้หลายดอก
มะอย่างเกาะ
มะส้มพอดี
มะส้มพอดีเนาะทุกคนเนาะ อืม เดี๋ยวไปกินกับแจ่ว
จำไม่ได้นะลิน
โอ้ดี
ลกแต่ผมงออันนี้กะ มาเกาะก็มี
ใส่
สมพอดี
คน
กระทะนี้ ชาวลินก็กำลังสีตำแจ้วเนาะพี่น้องตำแจ้วยังเฮ้ย
เจ้าผงเนาะ
ตำแจ้วผงกับมากระทัน มาส้มพอดีแล้วก็มีมะกอกนำสามสี่หน่วย อย่าใส่ไปได้เสียได้แจ้วผงนะ <laughs>
บอกจะแปลงข้าวคือ
เซยเมะเขามีแต่นี้เมะไปบูป้าบูหลงมาได้สิเลย
สิบพัน สามสิบปลายพัน
เนี่ยเอาได้มิดเยอะนั่นได้
บอกแม่แม่แม่
สามสิบปลายพันไปแอบวันนี้
แม่
เออ พี่เลอบ่ฝน
<laughs> ลืมเขาลืมกดได้
ไม่ กินข้าวกับเพลือลุงพูดกินแล้ว
<laughs> อ๋อมีแต่อันนี้ครับอีแม่นะ
มีเพลือกินแล้วนะต้นจะกินแล้วว่ะ
อันนึงแล้วก็
แต่แสบคือคนเลยนะเฮ้ย
อันนั้นโคชีนอันนึง
กินส้มกับอีแม่
อืมกิน
กินไหมแม่ แม่พอมากินเปล่า ป้าส้มพอดีก็มีอะไรมากระทั่งก็มีอะไร
กินรสนะอุ๊ย
กินก็กินซะเอาแม่กินไหม เอาเนยนี้บ่แม่
อีเมเอฟอีเม
อันเนยนี้บ่
ฝนเลย
ตำมาแต่งกินบ่ไม่ไม่เยอะกินข้าวกับลูกเฮา
เอาเอา ชิมบังดู
อันทางปลาดุกมันก็มือเว้นที่เขาฝนลิ้นนะฝนเขาว่าไม่ได้กิน
ได้ป่ะ อืมกรอบคักอะไรพี่น้องมากระทันนะพู
จุเพิ่นในเฮ็ดกินเพื่อจะคือแบบเอาของกินเมื่ออีสองแม่ลูกเพิ่นนะ
อืม
เออ
อืม
เนี่ยเว้ย
คนมันในมือเลยไม่มานะ
เมื่อว่าเพิ่นเขาเฮ็ดกินคือได้เจ้า
ถ่ายคลิปอยู่
จะแล้ว เพื่อได้กินข้าวนี่ค่ะ
แม่ชิมเบอร์นุ่มมาชมพอดีแซ่บได้มากเลย
จะป่นเพื่อหาให้เท้านี่กิน
คิดว่ามันสตรอเบอรี่มาสมพอดีนะ เอาชิมเบิ้ง
บ่ได้ค่อยไปได้กินนะ
ชิมเบิ้งแซ่บไง อ่า ก็ได้เดี๋ยวเรากระดึกทิม
อ้าวคนเยอะ
กินได้ไหมมาเกาะก็มี
ก็ดีว่ากินทางในฮะ
กินทางนี้มาแล้ว อืม ยกโปรแถมก้อยเลย
ที่อยู่คนค่ะ
อย่าเอาเข้าทำเฮ้ยไม่จิ้มแซ่บอะไรไม่เอ้ย
ข้าวจะได้
น่ากว่าได้หนูค่ายหนูค่าย
ก็
ข้าวขาว แซ่บได้ หนูค่าย
โย
แซ่บๆนี่พี่น้อง
โยมาหาโยเพื่อเงินอันเมนะห้าแสนก่อนเอ้ยหัวลิงบายที่บายโต
ห้าแสนลบเลขศูนย์นะ
ห้าสิบพัน
เอาขอลงตลาดเฮ้ย
ว่ากู
ตลาดพนมบ่มีเงินบาทบ่แม่
เออขอคะแนน
<laughs> จะได้เงินบาทจะไปดิ้นตลาดพนมไม่น่าอันนี้กะ
โทรศัพท์
อ่าอีแม่กับแม่พ่อนกินข้าวน่ะกินกับพี่เลอ
แต่มักทั่ว
ตามมาโท
มกปลาซิว
เนี่ย
ข้าวข้าวต้มตัด
ข้าวต้มตัดอีก
ผักกระเดาพร้อม
โอ้มีข้าวต้มตัดดิ
ขี้ขมๆอร่อยอร่อย
ฝีมือไผ่
ฝีมือแม่พ่อน
โอ้
มกปลาซิวพร้อมผักกระเดาพร้อม
คนงาม
<laughs> จะแซ่บอะไรพี่น้องเลยเดี๋ยวไปกินน้ำเพลินก่อน
ข้าวต้มตัดพร้อม
แซ่บบ่แม่
แซ่บแซ่บ
ให้พรได้ซะ
อร่อย
อร่อย <laughs> ยกปูแถมก้อย ซิมก่อน เดี๋ยวเขาต้องใช้กล้องหลัง อุ้ย <laughs> มาพี่นางกินน้ำกัน นี่ลองมึงดูมาก่อนนี่คือจีแซ่บ มาก่อนนี่เขากินส้มก็ได้เลย
มาพี่น้องมากินน้ำกันเด้อ
อืมมันฟาด
มันบ่แซ่บกินกับส้มน้ำ
เอาตะกี้หมูว่าแซ่บปะ
มันบ่มาเรากินกับส้ม
อืม บ่พลาดเลย
นี่พี่น้องมาส้มพอดีทุกคน ลมแห้งๆอยู่ไห้อยู่นา อยู่นาหมูเย็นเด้ลมกะ
แบบนี้แล้วว่าดีนะ แบบนี้แล้วลมจน สายฝนกับแถวลินไทยคิดมากันตลอดพี่น้อง เมื่อวานนี้ตัวที่ไทยบอกกับตีนานเลย
ไม่ถ่าย
คลิปยัง
กินนะส้มมะขาม
ถ่ายอยู่อ่ะ
บอก
ไม่จะลงน้ำ มันเป็นอะไร
เขาได้ตัดแล้ว นี่ทุกคน
มาพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับผลขอจบแต่เพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบาย